สำหรับเพื่อนๆที่เผลอส่งข้อความผิดไปนะครับอ่าแบบนี้นะครับ หรือว่าเผลอส่งรูปผิดไปนะครับ แบบนี้เราสามารถลบออกได้ครับผมไม่ยาก อย่างแรกนะครับ เมื่อเพื่อนๆอยู่ในหน้า Discord ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าให้เราไปที่ข้อความอันนั้นนะครับ ที่เราต้องการจะลบหรือว่ารูปภาพที่เราต้องการจะลบนะ ในส่วนของตัวอย่างนี้ของผมจะอยู่ใน direct message นะครับ หรือว่าข้อความส่วนตัวนะที่ส่งหากันครับผม ผมก็จะเข้ามาที่ตรงนี้ แล้วก็กดไปที่ชื่อเพื่อนคนนั้นนะครับ ที่ผมส่งข้อความหรือว่ารูปภาพผิดไปนะครับ จากนั้นมันจะมีทั้งหมด สอง วิธีครับผม วิธีแรกเลยนะครับ ให้เราเอาเมาส์ไปชี้ที่ข้อความหรือว่ารูปภาพนั้นนะครับ แล้วกดปุ่มชิปครับผมค้างไว้ ทางด้านหลังตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีรูปถังขยะสีแดงอยู่ ให้เรากดชิปค้างไว้นะครับ และเลื่อนไปที่รูปถังขยะ และกดลงไปได้เลย อ่า ในส่วนของรูปภาพก็ทำเช่นเดียวกันครับผม เอาเมาส์ไปชี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มชิปค้างไว้ จากนั้นเลื่อนไปในส่วนของถังขยะ และกดลงไปได้เลย แล้วข้อความเหล่านั้นก็จะหายไปนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูในส่วนของอีกบัญชีหนึ่งนะครับ ที่เป็นชื่อนี้นะครับ ที่ผมส่งข้อความผิดไปหาเขานะครับ ข้อความนั้นหรือว่ารูปภาพนั้นก็จะถูกลบออกไปแบบนี้นะครับ ส่วนวิธีที่สองนะครับ สมมติว่าผมพิมพ์ผิดไปแบบนี้นะครับ ให้เราเอาเมาส์ไปชี้เหมือนเดิมครับผม อ่า แบบนี้ แล้วกดไปที่จุดๆๆนะครับ และเลือก delete message ครับผม แล้วกดที่ delete อีกรอบหนึ่งนะครับ จึ๊บ มันก็จะได้ผลเหมือนกับวิธีแรกที่ผมสอนเลยครับผม เพื่อนๆเลือกใช้วิธีใดวิธีหนึ่งเท่านั้นนะครับ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะว่าจะส่งข้อความอะไรผิดไปนะครับ โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ ติดปัญหาสงสัยไงพูดคุยกับผมได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืมกดไลค์หรือ Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ